สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศที่หมอชิตนะครับผมรับลมหนาวกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมช่วงนี้นะครับก็อากาศค่อนข้างจะ เย็นลงนะครับผมก็วันนี้ก็พามาชมรถโดยสารนะครับผม กรุงเทพปากเซนะครับเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับผมใครที่จะ เดินทางนะครับกับรถโดยสารกรุงเทพปากเซนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับก็มีเที่ยว1 ทุ่มแล้วก็2 ทุ่มนะครับที่ออกจาก ต้นทางหมอชิตนะครับผมแล้วก็ ออก ที่ต้นทางปากเซประมาณบ่าย 3:30 นะครับผมใครที่จะ ใช้บริการนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมวิ่งทุกวันนะครับกรุงเทพปากเซนะครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับค่ำคืนที่ หมอชิตนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็สอบถามได้นะครับช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บขส.หมอชิตนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับผม ก็น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยหรือเปล่านะครับก็ ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็เผื่อเวลาการเดินทางด้วยก็จะดีนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นรถโดยสารจอดให้บริการนะครับผม นี่บรรยากาศที่ หมอชิตนะครับผมวันนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับผม ก็ใกล้จะถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมใครที่ยังไม่มี ตั๋วนะครับเดินทางนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามนะครับหรือทางออนไลน์ได้นะครับกับ รถบขส.นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผม สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้365 วันนะครับรถบขส.นะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ เข้าไป ดูข้อมูลเส้นทางนะครับผมนะครับก็จะ สามารถจองตั๋วได้นะครับผมกับรถบขส.นะครับผม เนี่ยก็ ใครที่จะเดินทางนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มาชมบรรยากาศกับรถโดยสารกรุงเทพปากเซนะครับผมก็ใครที่เข้ามานะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับขอบคุณครับผม